สวัสดีค่ะ มารวมคลิปนะคะ เมนูแซ่บๆค่ะ ข้าวหมูแดงลูกชิ้นเด้งจ้านี่นะคะข้าวหมูแดงอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ มีน้ำพริกกะปิด้วยนะคะแต่ว่ากินกับน้ำพริกกะปิมีพริกมีอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูนะคะแซ่บๆนะคะเมนูแซ่บๆนะคะ เรารวมคลิปเลยนะคะ เอามาให้จุใจเลยจ้าเป็นเมนูที่แซ่บและอร่อยลูกชิ้นนี่โอ้สุดยอดเลยค่ะลูกชิ้นหมูสุดยอดสุดยอด อร่อยอร่อยนะคะ รวมกับข้าวหมูแดงนี่สุดยอดจริงๆนะคะ เป็นข้าวหมูแดงที่ประทับใจนะคะ เราเป็นเมนูแนะนำเมนูรวมยอดนะคะ รวมยอดคลิปเมนูแซ่บๆนะคะ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวโปรดติดตามได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากนะคะกับแบบใครที่พลาดในการชมเมนูแต่ละเมนูนะคะ มารวมคลิปเดียวกันได้เลยค่ะ คือคลิปนี้นะคะ ก็ชมไปนะคะนี่จะเป็นเมนูที่อร่อยมากกินแล้วก็มีความสุขนะคะ สิ่งของอะไรก็แล้วแต่เรากินข้าวอะไรแล้วก็แต่ถ้าอร่อยมันก็ทำให้เรา อิ่มท้องและนอนหลับนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูแซ่บๆนะคะแซ่บๆตลอดนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นเมนูอะไรนะคะ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ ทุกคนนะคะก็ชอบเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ชอบนะคะ เป็นเมนูรวมคลิปนะคะแซ่บๆนะคะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ นี่ก็คือเมนูนะคะ ไก่นะคะ ไก่เหนียวผัดเผ็ดนะคะ ไก่เหนียวผัดเผ็ดนะคะรสแซ่บๆเนื้อก็นุ่มๆนะคะ ไก่เหนียวผัดเผ็ดนี่สุดยอดเลยนะคะ แซ่บและอร่อยนะคะ เป็นไก่เหนียวไก่บ้านนะคะ เอามาเอามาต้มให้นี่ให้เคี่ยวนะคะ ให้เนื้อเขานิ่มๆแล้วก็เปื่อยนะคะ แล้วก็ก็จะอร่อยเหมือนกับว่าดังกุ๊บกุ๊บกุ๊บนะเนื้อเขานะคะ จะไม่เหนียวมากนะคะ เมนูต่อไปก็คือเมนูอะไรนะคะค่ะหมูสับนะคะ หมูสับนะคะ หมูสับนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ผัดเผ็ดหมูสับนะคะ รวมกับไก่ด้วยนะคะ เอาไก่กับหมูรวมกันนะคะ ก็แซ่บอีหลีเลยนะคะ แซ่บอีหลีนะคะ เมนูนี้สุดยอดนะคะ เมนูต่อไปนะคะ ก็คือเมนูอะไรนะคะ ก็เอามาไก่เหนียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าชอบมากก็เลยเป็นเมนูนะคะ มารวมยอดฮิตนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ อันนี้คลิปรวมเมนูแซ่บๆนะคะ คลิปรวมเมนูแซ่บๆนะคะ เอาเมนูไก่นะคะ ไก่นี่อร่อยมากนะคะ ไก่บ้านนะอร่อยมากนะคะ ก็เมนูต่อไปนะคะ เป็นเมนูอะไรก็ดูนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู โอ้อร่อยซึดซาดซึดซาดลูกชิ้นนะหอมอร่อยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เป็นหมูนะคะ ไม่เขาไม่ผสมแป้งอะไรเยอะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ